ลูก
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
แต่นี่ไม่ค่อยมั่นใจเลยค่ะ
ไม่เป็นไรลูกมาเลย เออ เปิดตัว
มันโอเคอยู่ใช่ไหมคะป๊าป๊า
โอเค
นี่ไม่ค่อยมั่นใจเลย
ใช้ได้เลยลูก
มันสวยอยู่ใช่ไหมคะ
ได้สิ ถ้าไม่มั่นใจลองไปถามพี่ป๊อปดูแล้วกัน
พี่ป๊อปคะ นี่ใส่ชุดนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ดูให้นี่หน่อยสิ
บู๊ยคือแดงจึ่งขึ่งคักแท้ ลองปิ้นไปทางพุ้นดู อวยมา อวยทางดากมา เออ โอ้ แดงแป๊ดเลยวะ
ไหนมานี่สิลูก ให้หม่าม้าลองขยับชุดดูหน่อยสิ ให้มันเข้าที่เข้าทางนิดนึงนะลูกนะ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ มานี่มา มาถ่ายรูปชัดๆหน่อยเร็ว เอ๊ะ แต่ทำไมตรงนี้มันปิ้นออกด้านข้าง เดี๋ยวลองขยับอีกนิดนึง เออ แบบนี้แหละ โอเค <laughs> โอ้ ใส่บิกินี่ <laughs> โอ้ แมวใส่บิกินี่